นายสมชัยวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการเจรจาเพื่อยุติความขัดแย้งทางการเมืองว่ายังไม่สายเกินไปหากรัฐบาลและกลุ่มนปช.จะหันหน้ามาคุยกันและทั้งสองฝ่ายไม่ควรกล่าวหาซึ่งกันและกันแต่ควรหันหน้ามาแก้ปัญหาบ้านเมือง
ก็ทีแรกก็บอกว่าจะมีการปรองดองมีการเจรจาซึ่งผมก็คิดว่าก็ดีอยู่แล้วแต่ผมก็เห็นว่ายังไม่ทันได้เจรจากันเนี่ยก็มันมีปัญหากันซะก่อน นะฮะถ้าได้ยุติกันไปนะเอาโอเค ทางเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ก็ควรจะ จริงๆผมเคยพูดวันนั้นว่า รัฐบาลเนี่ยก็ต้องเป็นรัฐบาลของคนทุกคนนะถ้ามีอะไรก็เข้ามาแก้ปัญหาผมว่าคนที่แก้ปัญหาได้คือต้องเป็นรัฐบาลนะ เพราะอะไรเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเป็นผู้ปกครองบ้านเมืองนี้ต้องมีวิจารณญาณในการแก้ไข อย่าแก้โดยวิธีสร้างปัญหาให้เพิ่มนะครับถ้าบางทีเราคิดว่าใช้กำลังแล้วจบมันเหมือนการสร้างปัญหาเพิ่มมากกว่านะครับมันควรจะมีวิธีการที่สงบ ก็ควรจะถอยคนละก้าวก็ดีนะฮะก็คุยกันผมคิดว่าวันนี้ ไอ้การเจรจามันไม่มีล้าสมัยไม่มีที่ว่าสายเกินไปวันนั้นมีคนถามผมว่า สายเกินไปที่จะเจรจาไหมมันไม่สายหรอกรีบทำ
ด้านนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวเรียกร้องให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีเปิดสัญญาณโทรทัศน์เพื่อตั้งโต๊ะเจรจาและให้พรรคร่วมรัฐบาลแสดงความรับผิดชอบหาทางแก้ไขวิกฤตบ้านเมืองทั้งนี้ยังเรียกร้องให้พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาผู้บัญชาการทหารบกสั่งทหารกลับกรมกอง